โอ้ยหันมานอนตักเขาด้วยอ่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 11 HIGH-LOW Production นะคะ ตอนนี้น้องยูก็อยู่กับ พ่อพันธุ์ดัง เจ้า CY096 ค่ะ สิพามาเบิงโมเมนต์แบบน่ารักน่ารักของนางนะคะ คือแบบเป็นวัวที่โตใหญ่แต่ว่าตาฮักแห้งแห้งนะคะ CY096 นะคะ นางยังแข็งแรงอยู่นะ แข็งแรงนะ ดูสิ ขี้อ้อนด้วย ขี้อ้อนนี่ดีนะคะ อยู่คอกพี่ยูก็มีตัวหนึ่งนะคะ CY096 นี่ซึ่งเป็นงัวที่เป็นพ่อพันธุ์ที่ให้ลูกค่อนข้างดีมากๆเลยค่ะ ตัวอยู่เฮียนน้องขวัญเขานี่จั่งซี้เลยค่ะ อันนี้เป็นมุมน่ารักน่ารักของ CY096 นะคะ เป็นวัวพ่อพันธุ์ในตำนานที่แบบว่า เชื่องมากๆเลย ขึ้นขี่หลังก็ได้นะคะ แต่ว่า <laughs> น้องยูบ่กล้าขึ้นหรอกค่ะ แต่ว่าหลานเพิ่นขึ้นอยู่ ได้ ได้ ตอนนี้ CY096 ก็แข็งแรงดีนะคะ แล้วก็อ้วนท้วนสมบูรณ์ค่ะ เบิ่งความอ้วนของนาง นี่ นางอ้วนนะคะ วันนี้ก็โอกาสดีนะคะ ได้มานั่งเล่นกับ CY096 มีความสุขค่ะพี่น้อง เปื้อนหมดแล้ว กางเกงเปื้อนหมดแล้ว นั่งกับตาฮัก เห็นบ่ลูก โอ้ นอนแล้วสบายใจเฉิม อู้ ดูนางจะนอนแล้วค่ะ ไม่สนใจอย่างแล้ว นอนแล้ว นอนหลับเลย ใช่ หนูกล่อมมันนอนน่ะ เปล่าล้อเล่น นอนนอนนอนแบบสบายใจเฉิมเลย ไปแล้วนะ บ๊ายบาย เฮ้ย ได้คลิปโมเมนต์น่ารักของ CY096 ด้วยนะ มันน่ารักมากเลยพี่บอย โอ้ยหันมานอนตักเขาด้วยอ่ะ โอ้ยโอ้ย นอนเลยลูกนอนลูกนอนเลย นอนเลย นอนเลยนอนอยู่ไหม เอาไปแล้วนะ เอาไปแล้วนะบ๊ายบาย บ๊ายบายลูกบ๊ายบาย บ๊ายบายนะ บ๊ายบาย